มมาเลยเนี่ยโยมโยมเขายังมาเสียพุ่นอ่ะ
อืม
อืมค่ะค่ะ
พันออกตรงนี้
ค่ะเลยบ่ปู
พันพันพันออก พันออกตัวออกกลับนี่พวกแม่อาจารย์อาจารย์บอกนะ
โอ้เขาเลขอาจารย์ออกตรงๆเลย
โอ้โห
เอากันทุกตรงก็หาสามศูนย์หาสามศูนย์เนาะ
โอ้
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เรามีสายด่วนนะฮะจากปู่บนภูนะครับ เอฟ ซี ครับผม คือ สองตัวเนี่ย ไอ้สามตัวขออภัยฮะสามตัวเนี่ยสองงวดติดแล้วนะครับผมแล้วก็ สองตัวเนี่ยอีกหกงวดนะครับ เอฟ ซี ครับผมนะฮะถูกจนได้สร้างวัดอันนี้เป็นแหล่งใหม่นะครับ เอฟ ซี ครับผมทางช่องก็มีโอกาสได้ถ่ายทำปู่ก็คือโทรมาหานะฮะบอกว่าอยากแบ่งปันแนวทางนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของปู่บุญภูนะฮะจะเป็นตัวไหนปู่บนภูเขานะครับ เอฟ ซี ครับไปเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับผมเชิญครับ
ตั้งช่องของทีมงานเป็นครั้งแรกเนาะปู
ครับอันนี้ก็มาออกทางช่องเป็นครั้งแรกเนาะปู่เนาะ
แม่นบ่ปูเขาตลอดเลยบ่
กะ กะลุดส่วนหน่อยว่าไงเหรอ
โอ้
เพราะเลขมันมีสองบุตรสองล้านกับสามบุญเท่านั้นนะ
โอ้เลขหน่อยโตตัดเลนเอาสี่ประกาศหรือเขาสามโตตรงๆเลย
บ่ บ่ต้องตัดดอกตัวสามตัวกับสามตัวโลดพ่วงโลดสองตัวกับสองตัวโลด
โอ
โอ้
้
งวดที่แล้วห้าสามศูนย์เหรอครับปู่
หมดเรียกปล่อยไปในตองงวดหาสามศูนย์โยมในไร่นี่ ร้อยกว่าคนเขาลืมกันเขาว่าเอ้ามันแมนบ่คือในใจอยู่ไหม
โอ้
เขาเริ่ม <laughs> ค่ะก็ลองมาออกทางทีมงานเบิ่งค่ะปูค่ะ เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นบ่ลืมเนาะ
ครับผม
ค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้เฮ็ดค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็อาจสิตาม
แต่ว่า เอาจะที่ไปเอา ไอ้ สามตัวยังบ่ยังบ่ให้ตัวให้สองตัวล่างฟันทุ่งตัวเดียวไปเอา
โอ้ครับผม
อ๋อค่ะ
เอาล่างต้องตรงศูนย์หาตัวเดียวโคโลเอาบอกให้เขาต้องมีละ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าตัวเดียว
เออตัวเดียวล่าง
ค่ะ ศูนย์
โอ้
เอองวดมันหกสองล่างต้องงวดนะงวดก้อนกับหนึ่งหกล่าง
ห้า โอ้
โอ
ตรงๆเลยตัวนี้
้
แต่ตรงนี้อาจารย์นั่งมันขึ้นตรงไม่ตรงก็เพราะบอกผู้มา เลขมันเคยทับกับของอาจารย์นะมันได้ต้องตรงกับตรงตรงรถนะ
ค่ะ
บอกกลับก็ได้นะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าในเราคุณหาล้านตัวเดียว
คือ หนึ่งตัวใดก็ค่ะ
ศูนย์ห้าล่างตัวเดียว
ศูนย์ห้าล่าง
อืมศูนย์หาล้านตัวเดียว
บัดนี้สามตัวบนอาจารย์จะปล่อยเมื่อใดค่ะ
สามตัวบนเนี่ยเดี๋ยวให้ให้นั่งรถจันทร์อีกรอบนึงก่อน
อืมนั่งล้วนล้วนบ่มีฝัน
แต่เอาเอา บัวให้เจ้าบัวพันอันฝันประกอบกันแหละมันก็อัดได้นะแต่ว่าหันมันบางหันมันอาจารย์ฝันพร้อมกันให้เฮ็ดได้มันมาตรงกันนะ
อืม
อืมงวด
นั่งได้หกสองตัวว่าหันน่ะเพิ่นบอกนะ
โอ้นั่งได้หกสองตัวงวดที่แล้ว
เออก็เลยบอกเขาบอกนั่งหกสองตัวมันเป็นหกสอง
โอ้ก็แม่นปานนั่นตัวค่ะ
บอกไอ้พันพันในคำพาดเนี่ยในบัญชายังจะบอกหรอกของของอาจารย์ในการตีได้ไอ้สามเดือนไตรมาสหกงวดบ่ผ่านยังงวดทุกทุกปี
ปาดหกงวดไม่หลุด
บ่รู้จังหวัดทุกปีอยู่นี่ไม่ภาษาอยู่
เอา เอฟ ซี ตามไปเด้อค่ะ
ภาษาอยู่ขอนแก่นนี่มาษาอยู่ขอนแก่นนี่หกปีแล้ว
โอ้จนได้สร้างวัดบ่ค่ะ
อาจารย์ได้เป็นวัดแล้วอาจารย์ขอเดินเดินวัดอาจารย์สร้างวัดที่นี่อยู่ได้อยู่นี่ห้าปีแล้ว
โอ
โอ้ถ้ามีโชคมีลาภนี่ร่วมสร้างน้ำอาจารย์ได้เนาะค่ะ
้
ได้
ครับผมเป็นเลขนั่งเอานะครับปู่เนาะ
ค่ะ
เออไม่นั่งแล้วพันพันแต่ว่าเลขฝันกับมีมันจะบอกฝันน่ะ
โอ้เป้าฟังไหมค่ะ ฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันเขาเงินใช้มือห้าสิบบาทจำนี่ละ
โอ้
<laughs> ฝันน้อยๆเลย
เอาบุญยังไงดอกว่าท่านแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันบัตรเขามาบอกวันนี้วัดปักสนดวัดนะเขาว่าไปเบิ่งเอาก็อยู่เสาสนดว่าท่านอืมไอ้เลขเสาสนดนะผู้บอกกันนะไปเบิ่งเอาอยู่เสาเด้ออยู่หน้าประตูโค้งว่าท่าน
ครับ
เรียกไปเบิ่งเสาปักเสาเสาลุ่มแรกเลยดิเลขเสาสนดนะ
ครับผม
ค่ะ
เออศูนย์ห้ากิโลแล้วตรงกันก็ความฝันเดียวอ่ะ
เอ้า
โอ
ตรงกันอีกนะฮะ
้ปูก็เลยฟันธงเลย
อืมก็เลยเห็นเบอร์มันเห็นมาเศร้านะเห็นเบอร์ไอ้โอปอที่ตามเดินออกไม่ได้ไอ้น้องน้องสาวว่าไอ้โอปอเขาด้วยเป็นเขาดีด้วยพระอาจารย์ว่าท่าน
โอ
อ้
ครับผม
ืมค่ะ
ก็เลยเห็นเบอร์เลยก็เลยเห็นเบอร์เลยจดเบอร์แต่โทรบอก
ค่ะอาจารย์อัน
เพื่อเพิ่นแบบ นำทำบุญกันมา
เมื่อนี้ก็ขออนุญาตเนาะค่ะเฮ็ดคลิปอาจารย์ก็มีหลายช่องอยู่เด้อาจารย์
แต่เห็นด้วยอาจารย์ลงไม่ได้แต่ว่าเพราะเพราะเลขนั้นนั่งได้เพราะวันเมื่อคืนเนี่ยปู่คนมาหาเพราะอาจารย์อาจารย์เอาเอาปูดำลงนะอาจารย์ว่าจะตั้งจะตั้งวันเสาร์อาจารย์สั่งปูดำมาอะไรสั่งปูดำมาราคาหาพันสามละบอกเลยเขาหาสามสามศูนย์เหมือนกันนะ
จ้าจ้า อ
โอื
ม
้
เพราะว่าเขาเริ่มเขาโดนโทษเขาว่าน่ะ
ค่ะ
บาก็เลยมานั่งเลล่างเขาได้หกสองตัวแล้วบอกเขาหกสองตัวเสือได้ล่างอ่ะนะ
โอ้ ค่ะ
บานนี้อาจารย์นั่งระบาดเมื่อคืนนี่ ไปเมื่อวานนี่ ไอ้วันที่สิบเจ็ดเขาว่าปักไอ้หลุมหลุมโฉนดวัดนะที่วัดนะ
ค่ะ
ครับ
ปูก็เลยไปเข้าฝันบานเนี่ย ตัวปักเสาแรกตัวเบื้องนั้นเลขอยู่หันไป
ค่ะ
เลขโฉนดนั้นมันเป็นเลขโฉนดไอ้สบกมันไอ้หกเจ็ดศูนย์ห้านะ
หกเจ็ดศูนย์ห้าลงศูนย์ห้าอีก
กับศูนย์ห้าต้องตรงกันละไป
อืม
โอ้ ปู่ก็เลยฟันมาเลยห้าศูนย์ศูนย์ห้า
แล้ว ก็เลย ก็เลยไปเบิ่งมาเศร้าแล้ว ว่าคนคือบอกว่าปักเสาโฉนด ปักตัวแรกเป็นเลขเลือกไปเบิ่งเอาว่าแต่เอานางไปออกไปวิ่งบาทไปเบิ่งเอาเฮ้ยมันก็ตรงกับความฝันแท้ว่ะนะ
หกเจ็ดศูนย์ห้าหกเจ็ดนี่เอาด้วยไหมครับปู่
หมดแล้วอาจารย์นั่งไปศูนย์หายอยู่ยังไอ้หกเจ็ดเนาะ
โอ
อืมเพิ่น้เน้นมาหางเดียวละสามตัวปู่จะปล่อยช่วงใดค่ะ
ฮัลโหลครับปู่
ใกล้ๆมือบ่
สามตัว
ครับ
จ้า
สามตัวนี้นะให้วัดจันทร์อาจารย์นั่งอีกรอบนึงก่อนเลขออกวันจันทร์อาจารย์แสดงวันจันทร์นะ
โอ้เอาเมื่อเลขออกเลยบ่ค่ะ
เพราะ ว่าไอ้กำลังวันมันบ่เกี่ยวภาษาถ้าเลขออกวันไหนนั่งวันนั้นมันจะแม่นอยู่นี่มองผู้อาจารย์อยู่นะ
โอ
อ้ืม
ปันคือว่ามันออกวัดเสาก่อนนั่งวัดเสานั่งตองหวดนั่งพระแล้วก็ทางจังสีนะ
ครับผมมันจะแม่นใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับ
โอ้
แต่ว่าอาจารย์ อาจารย์นั่งวันจันทร์เมื่อวานนี่ ไออาจารย์ไอ้นั่งวันจันทร์น่ะ
ครับ
นั่งในศูนย์หาบอกทำทำทำนี่แหละ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยววันจันทร์เรามาย้ำอีกที
แต่ว่าเลขฝัน เลขฝันเพิ่นว่า เลขฝันน่ะเขา ไปยังบุเขาว่าบุบุไม่ยังไงเอาเงินในหาที่บาทเขาบอกนะ
อืมย้ำอีกกระทั่งเลขอันนี้ตรงกันอีก
นั่นล่ะ ว่าบาทนี้ก็เลยว่าปูนะว่า ตัว ปันตัวฝังโฉนดตัวไปเบื้องเสาไอ้ตัวตัวตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นโชคโตคนวันนะ
จ้า
ไปเลยไปเลี้ยวเบื้องแล้วเอ้า มันก็ตรงกับความฝันมันขึ้นไปต้องบอกไปเบื้องเลขอยู่เขาโฉนดไอ้เลขเลขมันไม่ใช่เลขสี่ตัวนะไอ้เลขสมคอนะ
ครับ ครับผม
เออมันหกเจ็ดศูนย์ห้า
หกเจ็ดศูนย์ห้า
เออทำไมล่ะ ก็เลยเอามันตรงกับเลขท้ายศูนย์ห้าด้วยก็เลยมาท้องก็เลยมาปาก
อืม
ก็เลยมาเปิดเบื้องเห็นเห็นไอ้ไอ้โอปอคนกำลังพระพระองค์นั้นมันอยู่ไอ้โยมไม่ของคนเรานะว่าเอ๊ะจดเบอร์ญาติไปโทรหาญาติคนบ้านกันเลย บอกว่ากูจักเบอร์ย่ำทีหลังอาจารย์เลยอาจารย์พวกบอกญาติโยมทีหลังเพื่อไม่จะพาทำบุญน้ำกัน
ครับผม
ค่ะเพื่อมีศรัทธามีโชคมีลาภก็ร่วมสร้างนำอาจารย์เนาะค่ะเนาะ
อาจารย์ อาจารย์เป็นพระน้อยอาจารย์ก็เป็นครูบาอาจารย์แล้วอาจารย์ก็หลายพรรษาแล้วนะ
โอ้ครับสาธุครับผม
จ้าโอ้สา ธุค่ะ
เป็นเจ้าวาดอยู่นี่แหละ
อืมครับ
ค่ะ สา ธุนะคะเนาะ
จะได้สร้างเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
ไอ้ อาจารย์ว่าจะสั่งผู้ อาจารย์สั่งผู้เขาองค์องค์แง่ขึ้นเรียบร้อยจะสั่งผู้องค์ดำมาแล้วเอาเอาจำลองเพิ่นก่อนนะ
โอ้ครับผม
ค่ะอยู่อาจารย์อยู่ไกลกับหมู่หนูบ่ค่ะเนี่ย
ไอ้ก็
อยู่ไกลบ่ค่ะ เป็นตาได้ไปกราบบ่ค่ะ
เป็นเลขตัวนี้ มันยังว่าบ่ไว้ว่าให้ว่ากระบอกเข้าไปสองงวดที่แล้วหันนะห้าสามศูนย์น่ะเขาเริ่มกัน
ครับ แล้วสามตัวนี้หนึ่งสี่เก้าใช่ไหมครับปู่
หนึ่งสี่เก้าตรงตรงนะตรง
โอ้หนึ่งสี่
พัน พันพันไม่ยอดขอกลับมันก็เป็นเก้าสี่หนึ่งโทษละ
โอ้ครับผม หนึ่งสี่เก้านะครับผมมีเพิ่มเติมมานะฮะ
เพราะ เพราะเลขของอาจารย์อาจารย์บอกตรงๆเลยว่าอาจารย์นี่อาจารย์เคยพันธงกระโยมแล้วว่า ว่าโตก็ได้เลขอาจารย์ตรงๆเลยก็ได้อาจารย์บอก
ถ่ายแปะถ่ายถ่ายค้ลิป
โอ
ตรงๆก็ได้ว่าโตก็ได้พุ่นน่ะหาโยมมาเลยเนี่ยโยมโยมเขายังไม่เสียพุ่นน่ะ
โอ้
อืมค่ะค่ะ
พันออกตรงนี้
ค่ะเลยบ่ปู
พันพันพันออก พันออกตรงออกกลับนี่พวกแม่อาจารย์อาจารย์บอกนะ
โอ้เขาเลขอาจารย์ออกตรงๆเลย
โอ้โห
เอากันตรงๆต้องหาสามศูนย์หาสามศูนย์เนาะ
โอ้ บ่เชื่อก็สร้างเลย
โอเสียมัน อาจารย์โยมเขาว่าอาจารย์แม่นว่าพันตัวจริงมันบอกเลยอาจารย์มันจะเขียนอาจารย์บอกเขานะมันไปสั้นนะ
อืมครับผม อ่าก็ก็เป็นแนวทางนะฮะ
แต่ยังบอกให้ญาติโยมญาติโยมที่เขาจะท้าว่าอาจารย์บอกกลับบอกบอกกลับมันกลับมันบอกกันอยู่ว่า
อืมครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพระอาจารย์นะครับผมที่ไม่เปิดเผยนามนะครับเนาะครับแต่ว่าสามตัวเนี่ยสองงวดติดแล้วนะฮะสำหรับแนวทางของพระอาจารย์นะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแนวทางมีศูนย์ห้า ห้าศูนย์หนึ่งสี่เก้านะครับผมหรือว่าใครจะชอบเลข อ่าเขาเรียกว่าอะไรเสา ที่หรืออะไรเนี่ยนะฮะ หกเจ็ดศูนย์ห้าก็แล้วแต่ดุลพินิจของพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ